สวัสดีครับแฟนเพจ Mirage Audio ทุกคนครับ วันนี้เราจะมารีวิวระบบการดูหนังฟังเพลงนะครับ ในรถ BMW X5 ตัวล่าสุดครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับว่ามันมีลูกเล่นยังไงแล้วมันน่าสนใจยังไงครับ ตามผมมาเลยครับ ครับก็มาดูครับ BM คันนี้นะครับก็ใส่ชุด อัปเกรดเครื่องเสียงนะครับก็คือใส่ Audison 8.9 รวมถึงใส่ลำโพงนะครับ เป็น Focal อัปเกรดของ BM ครับเข้าช่องเดิมหมดเลยนะครับ แล้วก็มาดูครับมีจอนะครับจอ 10 นิ้ว นะครับ ดูแยกได้เลยครับจอ 10 นิ้วด้านนี้เห็นไหมฮะจะดูทีวี ส่วนด้านนี้ ดู DVD ครับ นะใส่แผ่นได้ด้วยนะครับแล้วที่สำคัญคือจอตัวนี้ก็ปรับมุม ขึ้นลงได้นะครับ เดี๋ยวก็เข้าไปดูในรถต่อครับว่า ข้างหน้าเป็นไงบ้างนะครับ ครับก็เข้ามาดูแล้วครับตอนนี้ก็อยู่ในรถ X5 นะครับซึ่ง ดูนะครับตัวนี้ก็เป็นระบบจอเดิมของรถมานะครับ แล้วเราก็ใส่ระบบ interface ครับ ตามความถนัดของที่ Mirage ครับก็คือ ตัวนี้ฮะเห็นไหม เป็นระบบเดิมของรถนะครับ ภายในของรถ X5 นะครับ แล้วเราก็จะมีเห็นนะครับตัวนี้จะเป็นหน้าจอ control นะครับของ Audison ซึ่ง ตัวนี้เอาเราไว้เพื่อปรับเสียงนะครับแล้วก็เลือก memory ได้นะครับเพราะรถคันนี้ โจทย์ของเจ้าของรถคือเขาต้องการให้เสียงดีขึ้น จากเดิมครับเพราะว่าของเดิมฟังแล้ว เขาบอกว่ามันกระป๋องมากเลยนะครับ ก็เราก็อัปเกรดทั้ง power amp แล้วก็ระบบลำโพงซึ่งทำให้ เสียงคันนี้นะครับ ดีขึ้นมาอีกเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะมา test เรื่องเสียงอีกทีหนึ่งนะครับแต่มาดูก่อนว่าระบบนี้ฮะหน้าจอปุ๊บ นะครับเราพอเรากดปุ่มไป เราจะมีระบบ interface ตัวนี้ครับพอกดปุ่มไปปั๊บเนี่ย นะครับเห็นไหม จะขึ้นมาละเป็นระบบทีวีดิจิตอล
เริ่มเจิดจรัสและสว่างไสวหลัง
นะครับ เลือกช่องได้ครับจากรีโมทนะครับ
4 สิงหาคมเป็นต้นไปแปลว่าปลายปี
เราก็เลือกช่องจากรีโมทนะ
ชาววงการบันเทิงชาวราศีกุมซึ่งมีราหูเป็นดาวประจำ
เดี๋ยว พอดีแกะอยู่ในห่อพลาสติกอยู่
หา
ครับรีโมทปุ๊บนะครับ เราก็สามารถเลือกช่องได้เลย นะครับ
So they were.
สะดวกมากครับรวมถึง จากทีวีดิจิตอลตัวนี้นะครับเราออกมานะฮะเราก็สามารถจะดูไฟล์หนังได้ด้วยนะครับ ด้วยการเราเลือกข้อมูลไปนะครับ นี่ฮะมาเลือกครับผมก็มีใส่ไฟล์หนังเพื่อไว้ดูหนังได้ด้วย นะครับ เราก็เลือกได้ง่ายๆเลยนะครับ ผมมาดูครับ MV นะครับ เห็นไหมเราก็สามารถเลือกไฟล์หนังได้ forward ได้ นะครับ เห็นไหม ก็พูดง่ายว่าใส่ระบบ interface ตัวนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็สามารถจะดูหนังฟังเพลงได้ครบหมดเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองทดสอบฟังเพลงเลยครับ นะครับมาลองฟังเพลงกัน นะว่าการอัปเกรดเสียงขึ้นมาแล้วเป็นยังไงนะครับผมจะเลือกเพลงครับ ฟังง่ายๆครับจากเครื่องเล่นตัวนี้เลยครับหรือจะฟังจากรถก็ได้นะครับแต่ผม test ตัวนี้เลยนะครับ เอาเพลงที่ผมใช้ test อยู่บ่อยๆนะครับในรถเพราะว่าตัวเนี้ย ฟังได้ถึงบรรยากาศของรถเลยว่าหลังจากที่เราอัปเกรดลำโพงอะไรไปแล้วเนี่ยนะครับรวมถึงปรับเสียงด้วย processor นะครับด้วยความเข้าใจในการปรับเสียงของเราเนี่ยนะครับทำให้เสียงขึ้นมาในระดับไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังกันครับ นะตอนนี้ฟังเพลงนี้ครับเพลงของบัสโซ่ครับ ลำโพงทุกอย่างเข้าช่องหมดครับ
朋友越来越多，但是寂寞并不因此而少一点。
ตรงนี้ต้องบอกว่าเห็นตำแหน่งกุญแจที่ผมตั้งไว้นะครับ
屋子里如果没有朋友来，
ตอนนี้ถ้าจากตำแหน่งที่ผมนั่งฟังเนี่ย
就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。
บัสโซ่ที่ร้องอยู่เนี่ยครับอยู่ตรงกุญแจเลยครับ
窗外车水马龙，我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。
ซึ่งไม่รู้ว่าในคลิป
当然，
ฟังจริงจะเป็นไงแต่ว่าผมบอกได้ว่าความสมดุลของเสียงหรือรายละเอียดเนี่ยคงฟังได้แน่นอน
寂寞并不代表空虚。在某些时候，避免不了的寂寞，可以让自己赤裸裸的面对自己。想一想，我曾经获得了什么，失去了什么，正在追求什么。而答案，往往是在朋友来了之后，
เดี๋ยวลองฟังอีกเพลงนะครับ
在开怀畅叙之间，浮印的更清晰，而心情也往往在朋友走了之后才。
เป็นเพลงที่เทสเบสนะครับ เบสหนักลึกทีเดียวครับ ผมเพิ่ม volume นะครับ ต้องบอกได้ว่าเพราะมากๆครับ คือฟังแล้ว โอ้โห ได้ทั้งรายละเอียดครบแล้วก็ความกระหึ่มเลยนะครับ ในรถรุ่นนี้นะครับ เรียกได้ว่าแค่ power amp นะครับ อัปเกรดนะครับ แล้วก็ลำโพงนะเข้าช่องเดิมทั้งหมดเนี่ย แต่เสียงออกมาได้ขนาดนี้เนี่ย ผมมองได้ว่าลงทุนกันแค่ไม่มากครับ ไม่ถึงแสนครับ แต่ว่าเครื่องเสียงเนี่ยออกมานี่ ผมว่าเกินแสนแหละเสียงที่ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ ตัวนี้ครับก็เราสามารถที่จะ ออกไปนะครับ กลับไปที่ทีวีได้อีกนะครับ แล้วที่สำคัญคือคันนี้ก็ยังเล่นแผ่น DVD ได้ด้วยนะครับ ผมเปลี่ยนระบบ interface ไปที่ DVD อีกทีนะครับ นี่ครับเปลี่ยนเป็น DVD ครับ ซึ่ง DVD ตัวนี้ก็เล่นมาจากเครื่องเล่นหัวหมอนด้านหลังครับ ซึ่งเราใส่แผ่น DVD ปุ๊บภาพก็มาที่หน้าจอด้านหน้าได้นะครับ หรือแม้กระทั่งว่าข้างหลังดูไปนะครับ เราสามารถจะ ข้างหน้าเป็นปกติเหมือนเดิมก็ได้ นะครับ เพื่อให้คนขับกรณีมีคนขับรถแล้วก็ขับของคนขับรถก็ขับไปนะครับ ข้างหลังก็ดูแยกไปเลยนะครับ ก็บอกได้ว่าทุกอย่างในนี้นะครับ สะดวกมากๆครับ เราให้การตอบโจทย์ทั้งคุณภาพของเสียงนะครับ เพราะว่าเป็นความเชี่ยวชาญของที่มิราจอยู่แล้วนะครับ รวมถึงระบบของ การดูหนังฟังเพลงนะครับ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่ารถยุโรปทุกรุ่นเนี่ยเราทำได้ครับ นะครับ ก็ขอบอกว่าถ้าท่านที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้นะครับ ในรถทุกรุ่นนะครับ ติดต่อมาได้เลยครับที่มิราจออดิโอครับ ที่เบอร์ 086 624 9514 ครับ วันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ